สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ หลังจากที่ทางด้านอาจารย์จั่วซานเคอร์เนี่ยบอกว่าจะมอบสมบัติให้หลัวเฟิงนั้นถึงสองชิ้นซึ่งมันก็มีหอคอยดวงดาวและเกาะพ้นภัยจากนั้นทางด้านผู้อาวุโสภูทีเนี่ยก็ได้อธิบายไปว่าเกาะพ้นภัยนั้นก็คือเกาะลบที่ทางด้านอาจารย์สร้างไว้ให้หลัวเฟิงนั้นโดยเฉพาะมีพลังในการหล่อเลี้ยงร่างกายย่อยเกาะพลทหารเกาะแม่ทัพเกาะราชาที่หลัวเฟิงนั้นได้เห็นในโลกภายนอกหรือแม้แต่เกาะจักรพรรดิที่สูงขึ้นไปอีกชั้นก็ล้วนเกิดจากการหล่อเลี้ยงของเกาะพ้นภัยเป็นยอดสมบัติที่ทำให้แม้แต่เจ้าจักรวาลยังต้องตาลุกวาวเลยล่ะนะซึ่งหลัวเฟิงนั้นก็เพิ่งรู้ตัวนะครับว่าที่แท้ตนเองนั้นก็ได้จับต้องร่างย่อยของเกาะพ้นภัยมานานแล้วบางทีที่ตนเองนั้นได้รับเกาะพลทหารเกาะแม่ทัพเกาะราชาตามๆกันมานั้นอาจไม่ใช่โอกาสบังเอิญก็เป็นได้ผู้อาวุโสภูทีนั้นก็ได้อธิบายไปอีกว่าอาจารย์รักและเมตตาหลัวเฟิงถึงขนาดนี้หลัวเฟิงนั้นอยากจะแสดงท่าทีอะไรหรือไม่ซึ่งหลัวเฟิงก็ทำการขอบคุณไปนะครับที่บ่มเพาะปลูกฝังเข้ามาทางด้านอาจารย์จั่วซานเคอนั้นก็ได้พอใจเป็นอย่างมากและหัวเราะออกมานะครับพร้อมกับเขานั้นก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าแต่ว่าการขับเคลื่อนเกาะพ้นภัยนั้นต้องใช้พลังงานเจ้าพิภพเป็นร้อยล้านเท่าด้วยศักยภาพของหลัวเฟิงในตอนนี้ยังไม่สามารถใช้มันได้และอาจารย์ของหลัวเฟิงนั้นก็จะเก็บมันไว้ในเผ่าเทพเหยียนก่อนให้ศิษย์พี่รองของหลัวเฟิงนั้นเก็บรักษามันเอาไว้ชั่วคราวและบอกให้วางใจได้เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์จั่วซานเคอนั้นก็ได้เตรียมของล้ำค่าที่หลัวเฟิงนั้นสามารถใช้ได้ในตอนนี้เอาไว้แล้วซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือวิญญาณดั้งเดิมนะครับยอดสมบัติที่ทางด้านผู้อาวุโสจั่วซานเคอนั้นมอบให้ศิษย์คนรองมันนั้นก็สามารถหล่อเลี้ยงร่างกายย่อยได้หลัวเฟิงนั้นก็ถึงกับคิดว่านี่มันสายจักรวาลระหว่างมิติต่างๆนี่ผู้อาวุโสจั่วซานเคอก็ได้อธิบายไปอีกว่าสิ่งที่หลัวเฟิงนั้นเห็นก็คือวิญญาณพลทหารแม่ทัพราชาและจักรพรรดิที่วิญญาณดั้งเดิมนั้นหล่อเลี้ยงนี่ก็คือยอดสมบัติที่บ่มเพาะวิญญาณมีส่วนช่วยต่อสายเลือดจากโลกอย่างหลัวเฟิงนั้นเป็นอย่างมากหลัวเฟิงที่ได้ยินว่าสายเลือดจากโลกเนี่ยก็ได้สงสัยนะครับผู้อาวุโสภูทีจึงได้อธิบายไปอีกว่าเผ่าเทพเหยียนมีพรสวรรค์สูงมากแต่กำเนิดเป็นนักสู้นั้นโดยกำเนิดเหยียนตี้ศิษย์พี่รองของเจ้ายิ่งโดดเด่นเป็นเลิศในนั้นแต่ทางด้านจิตวิญญาณค่อนข้างธรรมดาเพื่อเติมเต็มความไม่สมบูรณ์ทางวิญญาณอาจารย์จึงได้มีสายเลือดจากโลกหลัวเฟิงนั้นจึงได้รู้ได้ทันทีว่าการที่สายเลือดถือกำเนิดนั้นก็เพราะว่าเหตุนี้ผู้อาวุโสจั่วซานเคอนั้นก็ได้กล่าวไปอีกว่าศิษย์พี่รองของเจ้านั้นมีร่างวิญญาณดั้งเดิมเพียงพอแล้วส่วนร่างย่อยนับล้านที่เหลือให้หลัวเฟิงนั้นคัดเลือกเอาส่วนหนึ่งไปได้และที่เหลือก็ให้สายเลือดจากโลกในอนาคตหลัวเฟิงนั้นจะกลายเป็นสุดยอดผู้แข็งแกร่งภายใต้การปกครองชี้แนะและบ่มเพาะของหลัวเฟิงซึ่งย่อมเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งได้หลัวเฟิงนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าภารกิจนี้นั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับตนเองแล้วจากนั้นผู้อาวุโสจั่วซานเคอนั้นก็มีสิ่งจะให้อีกนะครับและก็บอกให้ตามเขามาทางด้านผู้อาวุโสจั่วซานเคอจึงสร้างเรือขนาดใหญ่นั้นขึ้นและก็ตรงไปยังตำแหน่งที่ผู้อาวุโสซานเคอนั้นบอกและการเดินทางของเรือที่หลัวเฟิงนั้นพาหนะอยู่มันก็เร็วกว่าความเร็วเหนือแสงแต่หลัวเฟิงนั้นก็ต้องคาใจละครับว่าแต่ทว่าก็ไม่ได้เข้าสู่จักรวาลมืดในระหว่างการเดินทางเนี่ยผู้อาวุโสภูทีนั้นก็ได้บอกหลัวเฟิงไปว่ามันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะอาจารย์ของเจ้านั้นก็คือหนึ่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลทำได้ถึงขั้นวาจาศักดิ์สิทธิ์กำหนดกฎเกณฑ์ได้แล้วและอาจารย์นั้นก็เคยบอกไว้ว่า สรรพชีวิตมากมายสิ้นอายุไขควรจะล่วงลับก็คือผู้แข็งแกร่งมากมายล่วงลับและอาจารย์นั้นก็เคยบอกไว้อีกว่าดาวฤกษ์ควรจะสลายไปดาวเคราะห์ควรจะปลดปล่อยแสงสว่างไร้ที่สุดออกมามันก็เป็นแบบนั้นล่ะนะและอาจารย์นั้นก็เคยบอกไว้อีกว่าความเร็วสูงสุดนั้นไม่ใช่ความเร็วแสงอีกต่อไปแต่เป็นความเร็วแสงสิบเท่าจากนั้นผู้อาวุโสจวดซานเคอร์ก็ได้บอกไปอีกว่ารู้หรือไม่เนบิวลาเก้าเกี่ยวที่ไกลออกไปดำรงอยู่เพื่ออะไรซึ่งหลัวเฟิงนั้นก็ได้ตอบไปตรงๆเลยนะครับว่าเขานั้นไม่รู้ผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ได้อธิบายไปว่านี่ก็คือหอคอยดวงดาวที่กำลังเป็นฝ่ายดูดซับพลังงานจักรวาลเพื่อรักษาการใช้พลังงานของตัวเองและก็ได้บอกไปอีกว่าหลัวเฟิงนั้นไม่สามารถใช้พลังงานจำนวนมหาศาลได้ไม่สามารถขับเคลื่อนมันได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นหอคอยดวงดาวเนี่ยยังต้องดำรงอยู่ที่นี่เพื่อเป็นสิ่งที่ทดแทนพร้อมกับก็ได้บอกไปอีกว่าหลัวเฟิงนั้นสามารถใช้สิ่งนี้ได้จากนั้นผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์เนี่ยก็ได้มอบแผ่นภาพดวงดาวให้กับหลัวเฟิงนะครับซึ่งมันนั้นก็สามารถรับดวงดาวผนึกขนาดมโหฬารได้และก็จะใส่ดวงดาวผนึกเข้าไปให้ก่อนหนึ่งร้อยดวงไว้ตอนที่หลัวเฟิงนั้นฝึกฝนสำเร็จภายในหอคอยจะมีดวงดาวผนึกที่ว่างอยู่อีก หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดวงแล้วค่อยผนวกรวมเข้าไปในม้วนภาพพร้อมกันได้หลัวเฟิงนั้นที่ได้รับมันมาแล้วเนี่ยก็ได้คิดว่าดวงดาวผนึกที่ราชาแต่ละเผ่าพันธุ์นั้นต่างแย่งชิงกันในตอนนี้กลับรวมกันอยู่ในม้วนภาพตรงหน้าของตนเองแล้วจากนั้นหลัวเฟิงจึงได้ทดสอบใช้งานมาดูนะครับและก็พบว่าดวงดาวผนึกได้ประกอบกระบวนท่าของกรงเล็บฉีกสวรรค์เป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วและก็คิดว่ามันสามารถเอาเคล็ดลับวิชาต่อสู้ต่างๆที่ตัวเองนั้นคิดค้นขึ้นมานั้นใส่เข้าไปในนั้นได้นี่มันเป็นสุดยอดสมบัติของนักอ่านจิตอย่างแน่นอนจากนั้นทางด้านผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์เนี่ยก็ได้บอกหลัวเฟิงไปอีกว่าในตอนนี้หลัวเฟิงนั้นมีแผ่นภาพดวงดาวติดตัวแล้ววิญญาณแม่ทัพคุ้มกายขาดเพียงชิ้นสุดท้ายธุระที่นี่ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเพียงไม่นานผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์นั้นก็ได้ส่งพลังงานบางอย่างเข้าไปที่ตัวของหลัวเฟิงและหลัวเฟิงนั้นก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีพิกัดจักรวาลสามแห่งผุดขึ้นมาในสมองแถมยังมีเศษชิ้นส่วนเงาคัมภีร์ลับนพเคราะห์อีกจากนั้นทางด้านผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ก็ได้อธิบายขึ้นว่าคัมภีร์ลับนพเคราะห์นั้นมีทั้งหมดห้าชิ้นหลัวเฟิงต้องค้นหารวบรวมอีกสามชิ้นที่เหลือมันนั้นจะกระจายอยู่ในสถานที่ที่อันตรายสามแห่งในแต่ละระดับขั้นตอนได้แก่เจ้าพิภพอมตะและผู้อาวุโสจักรวาลหลัวเฟิงนั้นต้องเอามาหนึ่งชิ้นตอนที่หลัวเฟิงนั้นได้คัมภีร์ครบสมบูรณ์ระยะห่างที่หลัวเฟิงจะขับเคลื่อนหอคอยดวงดาวได้ก็อยู่ไม่ไกลแล้วซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้เข้าใจแล้วนะครับผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์นั้นก็ได้อธิบายไปอีกว่าตนเองนั้นผ่านยุคสมัยมานับไม่ถ้วนเรื่องในอดีตค่อยๆจางหายไปราวกับสายลมแต่ทว่าข้านั้นจะจดจำเวลานี้เอาไว้หลัวเฟิงนั้นก็ได้สัญญานะครับว่าจะนำพาสายเลือดจากโลกยืนตะงานท่ามกลางผู้ที่แข็งแกร่งแห่งจักรวาลผู้อาวุโสจั่วซานเคอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้จากไปทันทีทางด้านผู้อาวุโสผู้ทีนั้นก็ได้บอกว่าในเมื่อว่าหลัวเฟิงนั้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วภารกิจของตนเองนั้นก็เสร็จสิ้นเช่นเดียวกันและหอคอยดวงดาวแห่งนี้ก็จะมอบให้หลัวเฟิงนั้นเป็นผู้ดูแล ตนเองนั้นก็จะสามารถไปท่องหาประสบการณ์ข้างนอกได้แล้วและก็จากไปเช่นเดียวกันหลัวเฟิงนั้นจึงนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เพราะตนเองนั้นต้องรับความกดดันในการทดสอบการยอมรับไม่สามารถแบ่งจิตรับรู้เข้าสู่จักรวาลเสมือนได้ตอนนี้ก็ผ่านไปถึง หกพัน ปีแล้วและก็คิดว่าคนที่บ้านต้องร้อนใจแย่แล้วแน่ๆจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้เปิดอ่านอีเมลนะครับซึ่งก็มีหลายคนนั้นส่งข้อความมาหาตนเองและก็มีจดหมายของทางด้านสวีซินเนี่ยถึง สามหมื่นห้าพันยี่สิบเก้า ฉบับนะครับซึ่งสวีซินนั้นก็เคยทิ้งข้อความเอาไว้ว่าเป็นเวลา สามพัน ปีแล้วหลัวเฟิงนั้นไปอยู่ที่ไหนเขตดวงดาวเป่ยฮวาซึ่งมันนั้นก็เป็นเขตดวงดาวที่ทางด้านสวีซินนั้นไปอยู่นะครับสวีซินนั้นก็รู้สึกว่ามันสวยงามมากแต่ก็รู้สึกเหงาเหลือเกินพร้อมกับก็ได้มีข้อความบอกหลัวเฟิงว่าช่วงนี้ตระกูลลอสนั้นไม่สงบเสงี่ยมเลยแต่ก็บอกให้หลัวเฟิงนั้นวางใจได้เลยตนเองนั้นจะพยายามสู้เพื่อตระกูลหลัวแน่นอนหลัวเฟิงนั้นจึงตระหนักได้ว่าตนเองนั้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้ก็แค่ หนึ่งหมื่น ปีกว่าๆและ หกพัน ปีที่อยู่หอคอยดวงดาวกับภาคตนเองนั้นออกจากสวีซินเป็นเวลานับครึ่งชีวิตหลังจากที่ได้เห็นอีเมลแล้วเนี่ยหลัวเฟิงนั้นจึงได้มองเห็นอีกมุมนึงในช่วงเวลาอันโดดเดี่ยวของสวีซินนะครับและก็ได้รู้สึกติดค้างสวีซินในครั้งนี้และจะพยายามทั้งชีวิตเพื่อชดใช้เธอจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็มาที่วิลล่าทะเลสาบชีหูณจักรวาลเสมือนทางด้านหนึ่งในลูกชายของหลัวเฟิงเนี่ยเขานั้นก็ได้แต่ดื่มเหล้าและรู้สึกเศร้านะครับเพียงไม่นานก็มีเสียงของหลัวเฟิงนั้นเรียกเขาขึ้นจากข้างหลังหลัวพิงที่ได้เห็นเนี่ยก็ตกตะลึงและเข้าไปกอดหลัวเฟิงทันทีจากนั้นทางด้านหลัวพิงเนี่ยก็ได้เล่าให้หลัวเฟิงฟังว่าขนาดประชากรของตระกูลหลัวของเรานั้นขยายไปถึงอาณาเขตดวงดาวชีวิตนับหมื่นแล้วตอนนี้มีแค่หลัวเฟิงอยู่ประจำการยังบริหารจัดการได้แต่ทว่าหลัวเฟิงนั้นได้หายตัวไปนานเกินไปข่าวลือการเสียชีวิตนั้นแพร่สะพัดออกไปทั่วอิทธิพลต่างๆส่อเขาเคลื่อนไหวคิดจะแบ่งแยกเขตพื้นที่ของตระกูลหลัวหลัวเฟิงนั้นก็ได้ปลอบใจไปว่าตนเองนั้นมาสายเองนะครับและก็ได้ถามว่าสวีซินอยู่ที่ไหนหลัวพิงนั้นก็ได้บอกไปว่าแม่กำลังไปเจรจากับตัวแทนของตระกูลลอสตระกูลลอสอาศัยผู้นำตระกูลเป็นระดับอมตะราชาเกิดกระทบกระทั่งทางธุรกิจกับพวกเราบ่อยครั้งเมื่อหนึ่งปีก่อนลูกหลานตระกูลหลัวฆ่าสมาชิกตระกูลลอสไปหนึ่งคนเพื่อปกป้องบริวารพวกเขานั้นฉวยโอกาสนี้ทำเรื่องให้ใหญ่โตขึ้นตามทวงค่าชดใช้กับพวกเราตอนนี้พวกเขานั้นให้แม่ไปเจรจาก็เพื่อเรื่องนี้ซึ่งทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยก็เปิดดูข้อมูลผู้นำตระกูลลอสนะครับซึ่งมันก็คือราชาเฉียนทาระดับอมตะราชาขั้นต้นหลัวเฟิงที่ได้เห็นนั้นก็คิดว่าช่างกล้าโอหังขนาดนี้ลุ้นหาที่ตายจริงๆตัดมาทางด้านสวีซินนะครับที่กำลังเจรจาอยู่กับตระกูลลอสและนี่ก็เป็นการดำเนินการเจรจาวันที่เจ็ดแล้วซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของทางด้านสวีซินนะครับจากนั้นก็มีใครบางคนนั้นเดินเข้ามาเหล่าบริวารที่อยู่ตรงนี้ก็พากันคุกเข่าลงทางด้านโบลินก็ได้บอกสวีซินไปอีกว่าถ้าหากว่าไม่มีผลลัพธ์อีกตระกูลลอสของพวกเรานั้นแต่ไม่ทันที่ทางด้านโบลินนั้นจะพูดจบเหล่าคนคุ้มกันของสวีซินเนี่ยก็ได้คุกเข่าลงพร้อมกับเอ่ยว่าลูกพี่สวีซินนางเนี่ยที่ได้เห็นก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาโบลินก็ต้องตกใจเช่นเดียวกันหลัวเฟิงนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่านึกไม่ถึงเลยว่าตัวแทนของตระกูลลอสจะเป็นเธอเหรอเนี่ยทางด้านสวีซินที่ได้เห็นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปกอดทันที ไม่เป็นไรแล้วนะต่อจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของข้าเองหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้หันไปกล่าวกับโบหลินว่าฉวยโอกาสที่ตนเองนั้นไม่อยู่เพื่อที่จะเล่นโสกโปรกและก็ได้ถามไปอีกว่าเบื่อที่ตนเองอายุยืนเกินไปใช่ไหมทางด้านโบหลินก็ได้แต่แก้ตัวไปนะครับว่าพวกเรานั้นกำลังหารือแผนการแก้ปัญหาอยู่และก็หวังว่าหลัวเฟิงนั้นจะไม่ทำให้สองตระกูลกลายเป็นศัตรูกันโดยสิ้นเชิงหลัวเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ได้ปล่อยพลังกดดันออกไปทำให้ร่างจักรวาลเสมือนของทางด้านโบหลินสลายไปทันทีและก็ได้บอกไปทางลูกน้องของโบหลินไปอีกว่าให้ทางโบหลินนั้นเชื่อมต่อจักรวาลเสมือนนั้นกลับมาอีกครั้งไม่งั้นคราวหน้าคนที่ตายนั้นก็คือร่างจริงในโลกความเป็นจริงของเธอเพียงไม่นานโบหลินเนี่ยก็เชื่อมต่อจักรวาลเสมือนกลับมานะครับหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้บอกไปอีกว่าทุกอย่างที่เธอทำก็แค่บีบบังคับให้หลัวเฟิงนั้นต้องปรากฏตัวนะครับอาศัยการนี้อย่างเชิงว่าหลัวเฟิงนั้นล่วงลับจริงแล้วหรือเปล่าพร้อมกับก็ได้บอกโบหลินไปว่าถ้าเกิดว่าตัวเองนั้นยังอยู่ศักยภาพของโบหลินนั้นก็ยังห่างไกลที่จะนั่งเสมอกับตระกูลหลัวและการเจรจาในครั้งนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะนะและบอกให้โบหลินนั้นไปบอกผู้นำตระกูลนะครับพฤติกรรมต่างๆของตระกูลลอสหากไม่ให้คำตอบที่น่าพอใจกับตนเองหลัวเฟิงนั้นก็ไม่รังเกียจที่จะทำให้เขานั้นล่วงลับเลยทำให้ทั้งตระกูลลอสนั้นหายไปและรวมถึงราชวงศ์ขุนเขามังกรดำของทางด้านโบหลินด้วยโบหลินนั้นก็ได้หวาดกลัวจนขีดสุดเลยนะครับหลังจากที่หลัวเฟิงและสวีซินเนี่ยกลับมาโลกความเป็นจริงแล้วทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันพักหนึ่งนะครับและหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ไปรายงานกระบวนการฝึกตลอด หกพัน ปีที่ผ่านมานั้นกับเจ้าเมืองเวิงว้างซึ่งเจ้าเมืองเวิงว้างนั้นก็ได้บอกหลัวเฟิงว่าไว้ให้หลัวเฟิงนั้นผ่านเขาทะลุฟ้าบุปการระดับเจ้าพิภพแล้วเขาก็จะจัดการให้กับตนเองเข้าพันธมิตรหงอีกครั้งในฐานะหลัวเฟิงซึ่งหลัวเฟิงนั้นในตอนนี้แค่ตนเองนั้นคนเดียวก็มีโควต้าพันธมิตรหงถึงสองคนและจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ซื้อเหล้าสามล้านหุ่นหยวนเอาไปฝากอาจารย์ราชาเจิ้นเหยียนในจังหวะที่หลัวเฟิงกำลังกินดื่มฉลองกับราชาเจิ้นเหยียนอยู่นั้นก็ได้รับข้อความจากราชาเจียนทาซึ่งราชาเจียนทานั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นจะมาขอขมาหลัวเฟิงด้วยตนเองซึ่งเขานั้นก็ได้สร้างความลำบากให้กับตระกูลหลัวและต่อให้เขานั้นจะวางท่าลงต่ำแค่ไหนเรื่องนี้หลัวเฟิงก็จะไม่สามารถปล่อยไปได้นะครับและก็ได้เรียกร้องให้ราชาเจียนท่าเนี่ยชดใช้สินทรัพย์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มอบตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ตระกูลหลัวนั้นจัดการหลังจากที่หลัวเฟิงเนี่ยจัดการเรื่องราวต่างๆเรียบร้อยแล้วในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวอย่างแท้จริงกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ จบการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็สามารถไปติดตามการสปอยในอาทิตย์หน้าได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ